อำเภอโพนนาแก้วเดิมพื้นที่เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมือง สกลนคร ต่อมาในปี 2534 ได้ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอ โดยมีเขตการปกครอง 5 ตำบลได้แก่ ตำบลบ้านโพน ตำบลนาแก้ว ตำบลนาตงวัฒนา ตำบลบ้านแป้น และตำบลเชียงสือ ต่อมาในวันที่ 5 ธันวาคม 2540 จึงได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอโพนนาแก้ว เหตุผลสำคัญที่ทำให้มีการจัดตั้งอำเภอโพนนาแก้วมี 2 ประการคือ 1. อำเภอเมืองสกลมีพื้นที่กว้างใหญ่ทำให้การให้บริการประชาชนล่าช้า 2. พื้นที่ฝั่งตะวันออกของอำเภอเมืองสกล มีหนองหานกั้นทำให้การคมนาคมไม่สะดวก ในตอนแรกมีปัญหาในการตกลงสถานที่ตั้ง ศูนย์ราชการ กิ่งอำเภอ โดยตำบลท่าแร่ อยากให้ตั้งณตำบลท่าแร่ แต่ตำบลบ้านโพนไม่ยินยอมต่อมาจึงตกลงกันให้ตั้ง ณระหว่างตำบลบ้านโพน และตำบลนาแก้วจึงใช้ชื่อว่าโพนนาแก้ว
ชุมชนอำเภอโพนนาแก้วประกอบด้วยชนเผ่าหลัก3เผ่า ได้แก่ไทยย้อภูไทยและกะเลิง หรือเรียกขาเลิง ไม่มีหลักฐานทางวิชาการที่ชัดเจนเกี่ยวกับที่มา และช่วงเวลาที่อพยพมาตั้งถิ่นฐาน ในพื้นที่แต่จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่าชนเผ่าเหล่านี้ล้วนอพยพมาจากเมืองมหาไซกองแก้วประเทศลาว ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนม เมื่อประมาณ 150-200 ปีที่ผ่านมา สาเหตุที่อพยพมาจากฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงคาดว่า น่าจะเป็นการลี้ภัยสงคราม
บันทึกคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ นายช่วงเครือตาแก้ว อดีตกำนัน ตำบลบ้านโพน เล่าว่า ตำบลบ้านโพนเป็นเผ่าไทยย้ออพยพมาจากเมืองมหาไซกองแก้ว มาตั้งถิ่นฐานครั้งแรกที่บ้านอ้อมแก้ว หมู่ที่ 1 ตำบล บ้านโพน ซึ่งเดิมเรียกว่า บ้านอ้อมแก้วแสนตอ เนื่องจากมีผู้พบเห็นดวงแก้วขนาดใหญ่ตกลงมาจากฟากฟ้า ผู้คนจึงพากันไปถางป่าเพื่อหาจนป่าเหลือแต่ตอ จึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านอ้อมแก้วแสนตอ ปัจจุบันคำว่าแสนตอ ได้หายไปแล้วเหลือเพียง ชื่อบ้านอ้อมแก้ว ชุมชนนี้ตั้งถิ่นฐานมาแล้วประมาณ 200 ปี